ท่านผู้ฟังครับภายหลังที่ ทางรัฐบาลนะครับได้เปิดให้ประชาชนได้กราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะณมณฑปมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการประเมินตัวเลขพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เข้ามาสักการะนะครับในพื้นที่ท้องสนามหลวงเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์จนไปถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับปรากฏว่ามีจำนวนเนี่ยกว่า สี่แสน คนครับ
อืม สี่วันนะคะ สี่แสนเฉลี่ยวันละแสนเลย
อืม วันละแสน
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือความศรัทธาของพี่น้องประชาชน เพราะว่าไม่บ่อยนักนะครับที่ทางการสาธารณรัฐอินเดียนะฮะเขาจะอนุญาตให้นำพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเนี่ยออกจากประเทศของเขาและนำมาสักการะที่ประเทศอื่นๆนะฮะประเทศไทยถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
ในพื้นที่นะฮะการอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนที่ เดินทางไปกราบสักการะเนี่ย ในห้วงที่ผ่านมาและต่อไปนี้เนี่ยจะมีแนวทางกันอย่างไรเพราะไปกันเยอะเหลือเกิน
ใช่ค่ะ
สี่วัน สี่แสน คนตำรวจมีการดูแลการจราจรอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนอย่างไรนะครับความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินเป็นอย่างไรกันบ้างจอดรถที่ไหนรถบริการสาธารณะพอไหมนะครับพูดคุยกันครับกับพลตำรวจตรีธวัช
อืม
วงศ์สง่ารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ท่านคะ ในส่วนของตำรวจนะคะ มีการดูแลการจราจรและอำนวยความสะดวกให้ประชาชนในพื้นที่สนามหลวงยังไงบ้างคะ
ครับเอ่อตั้งแต่ที่ที่เปิดมายี่สิบสามเป็นต้นมานะครับนะ ในในรูปแบบของของการจัดการจราจรก็ดีการเอ่อการดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับการดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ย เราได้จัดรูปแบบของของการจราจรก็คือจะให้เข้าเข้าไปจอดในฝั่ง สนามหลวงทางทิศเหนือนะครับ
ครับ
ทางฝั่งมธรรมศาสตร์ด้านเดียวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ออกประตูผ่ากลางสนามหลวงฝั่งศาลฎีกาเนี่ยศาลฎีกาครับโทษทีครับศาลฎีกาเนี่ยก็จะออก <coughs> ออกด้านเดียวนะครับแล้วก็จุดคัดกรองของพี่น้องประชาชนก็จะเข้าทางด้านธรรมศาสตร์แล้วก็ทางด้านฝั่งศาลฎีกาทั้งสองฝั่งนะครับ ในการในการคัดกรองพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามามณฑลพิธีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ในจากการเราจะเน้นจะเน้นความสะดวกนะครับในในอำนวยความสะดวกนะครับในเรื่องของของการจราจรโดยรอบซึ่งที่ผ่านมา ก็จะมีปัญหาก็คือที่จอดรถไม่เพียงพอนะครับ
ครับ
เจ้าที่ตำรวจเองก็พยายามจะหมุนรถจะหมุนรถได้ได้เนื่องจากว่าพอพอที่จอดรถในในสนามหลวงไม่พอเนี่ย เราก็จะใช้ แนะนำนะครับประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องประชาชนนะครับไปจอดในจุดที่ที่เราได้ประชาสัมพันธ์ก็คือถนนอัสดางนะครับ ที่ตั้งแต่โรงแรมรัตนโกสินทร์ไปจนถึงสะพานช้างโรงสีอันนี้จอดได้สองฝั่งเลยนะครับเพราะมันมีสี่ช่องทางก็
ครับ
ก็เป็นจัดเป็นวันเวย์เออมันมันถนนเป็นวันเวย์อยู่แล้วนะครับก็จอดได้สองฝั่งได้เลยนะครับ
ครับ
ก็รองรับรถได้ประมาณสักหนึ่งร้อยคันนะครับ
ฮะ
ส่วนที่ที่สองที่ได้กำหนดในพื้นที่จอดก็ จะ บริเวณราชนาวีสโมสรนะครับซึ่งรองรองรับรถประชาชนได้ประมาณสามร้อยคันซึ่งซึ่งที่ที่ที่ผมกล่าวมานี่ไม่ไม่เพียงพอนะครับก็อยากประชาสัมพันธ์ในเรื่องของของพี่น้องประชาชนแล้วกันนะครับที่จะมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยแนะนำให้ใช้รถสาธารณะจะสะดวกกว่าซึ่งซึ่งจุดที่จอดรับส่งสะดวกก็คือ บริเวณ ฝั่งศาลฎีกานะครับ
ครับ
ตรงนั้นจะสะดวกกว่าเพราะว่าเข้ามาถึงก็จอดรับส่งแล้วก็จะมีเจ้าที่พาข้ามถนนนะครับมี คอยดูแลพี่น้องประชาชนนะครับที่จะเข้ามาสักการะครับ
ครับเอ่อบริเวณจุดจอดรถสองจุดนะฮะที่ถนนอัสดางเอ่อแถวๆโรงแรมรัตนโกสินทร์ยาวไปถึงเอ่อสะพานช้างโรงสีแล้วก็ราชนาวีสโมสรสองจุดเนี้ยเอ่อมีช่วงเวลาในการจอดรถไหมครับ
ครับก็ก็จริงๆเราเราเปิดก็ตั้งแต่ ตอนนี้เราเรากำหนดเวลา เปิดให้พี่น้องประชาชนจากจากเก้านาฬิกาเป็นแปดนาฬิกานะครับ
ครับ
ครับก็ก็แปดนาฬิกาก็ก็สามารถเข้าไปจอดได้เลยนะครับนะ
อืมครับเอ่อการเอ่อตรงนี้คือการขยายเวลาสักการะใช่ไหมฮะ
ครับ ถึงเวลา ใช่ครับใช่ใช่ครับแต่เดิมเรากำหนดไว้เก้านาฬิกาแต่เนื่องจากพี่น้องประชาชนมากันจำนวนมากในช่วงเช้านะครับ ก็เลยเปิดให้บริการพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นแปดนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับของทุกวันครับ
ครับก็คือเช้าขึ้นแล้วก็ดึกขึ้นนะครับเพื่อรองรับจำนวนพี่น้องประชาชนที่เข้ามากราบสักการะแล้วพูดถึงประชาชนเข้ามาเยอะกันขนาดนี้เนี่ยตำรวจดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนยังไงบ้างครับ
ครับตอนนี้นี่ในส่วนของการดูแลในเรื่องของกำลัง เจ้าที่ผู้ปฏิบัติเนี่ย เราก็ได้ ให้ สถานีตำรวจของของกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งนะครับเป็น เป็นหน่วยปฏิบัติแล้วก็มีหน่วยร่วมปฏิบัตินะครับมีทหาร นะครับมี กำลังอาสานะครับไม่ว่าของกรุงเทพมหานครนะครับ ของ หน่วยร่วมของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ หน่วยหนึ่งเก้าหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับหน่วย ต่างๆที่เข้ามาร่วมกันนะครับก็ก็สามารถที่ดูแลพี่น้องประชาชนได้นะครับไม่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 น่าเป็นห่วงนะครับเป็นเรื่องการดูแลรักษาความปลอดภัยครับเรามีความพร้อมครับ
ค่ะ ส่วนกรณีคนที่สนใจจะเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะค่ะ เขาสามารถที่จะขึ้นลงบริเวณจุดไหนที่จะสะดวกได้บ้างอะคะ
ครับโดยรอบสนามหลวงเนี่ยเรา มีจุด มีป้ายรถประจำทางนะครับตรงทั้งสองฝั่งเลยนะครับตรงจุดด้านด้านข้างทั้งสองฝั่งของริมถนน
ค่ะ
ราชดำเนินในนะครับข้างหน้าถนนพระธาตุทั้งฝั่ง ฝั่งของมอธรรมศาสตร์นะครับทั้งสองฝั่งสามารถจะเป็นจุด
ครับ
จะเป็นจุดขึ้นลงของพี่น้องประชาชนได้ครับ
ครับ อ่ะ ในพื้นที่ถ้าพี่น้องประชาชนอยากจะขอความช่วยเหลือจากตำรวจ มีช่องทางไหนครับที่จะสามารถติดต่อได้บ้างครับ
ครับเอ่อตอนนี้ของเรามีกองอำนวยการร่วมอยู่ที่อยู่ที่มธรรมศาสตร์นะครับ
ครับ
อยู่อยู่อยู่ติดทางทางเข้าทางด้านมธรรมศาสตร์นะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ในส่วนของ เอ่อหนึ่งหนึ่งเอ้ยหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยครับเป็นเป็น ศูนย์ที่เราสามารถรับเรื่องต่างๆที่จะเวลาประชาชนมีปัญหาหรือว่าเรื่องของจราจรเนี่ยก็แนะนำเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับ
ครับ
ของสายด่วนนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องการจราจรติดขัดนะครับไป ในรอบ ถามสภาพการจราจรอย่างเงี้ยนะครับ ในช่วงต่างๆก็แนะนำหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเร่งด่วนเลยเนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะบริการพี่น้องประชาชนได้ครับในกรณีเหตุเร่งด่วนนะครับ
ครับ เอาละครับ วันนี้ขอบคุณท่านมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พลตำรวจตรีธวัช วงศ์สง่ารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ อันนี้คือเรื่องของการดูแลอำนวยความสะดวกประชาชนที่เดินทางไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุนะครับ ของพระสารีบุตรแล้วก็พระโมคคัลลานะในพื้นที่ท้องสนามหลวงนะครับ ก็ สี่วัน สี่แสนคนฮะคุณ
ใช่ค่ะ
นรนาถฮะ ยอดก็สูงขึ้นสูงขึ้นทุกวัน
อืม
นะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มีการ ขยายเวลานะครับ
ค่ะ
ขยายเวลาไม่ได้ขยายวันนะฮะ คือขยายห้วงเวลาเนี่ยให้เช้าขึ้นและดึกขึ้น
เปิดเร็วขึ้น อืม
ก็คือ แปดโมงเช้าถึง สามทุ่ม
ค่ะ
นะฮะ แปดโมงเช้าถึง สามทุ่มเนี่ย พี่น้องประชาชนก็สามารถ เดินทางไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุได้นะครับอืม
อืมใช่ค่ะส่วนท่านที่อยู่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ
ก็เตรียมตัวได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็พระอรหันตธาตุไปประดิษฐานใน
อืม
สาม จังหวัดตามภูมิภาคต่างๆด้วยนะคะ อย่างภาคเหนือก็ช่วงวันที่ ห้าถึงแปด มีนาคมนะคะ ที่หอคำหลวงอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ วันที่ สิบถึงสิบสาม มีนาคมที่วัดมหาวนารามจังหวัดอุบลราชธานีส่วนภาคใต้ไปที่จังหวัดกระบี่ค่ะ ไปประดิษฐานที่วัดมหาธาตุวชิระมงคลนะคะ ช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด มีนาคมค่ะ
ครับ ก็เสร็จจากกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะ on tour ใช่ไหม
อืม
เหนืออีสานแล้วก็ใต้นะครับให้ประชาชนทั่วทุกภูมิภาคได้มีโอกาสกราบสักการะนะฮะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของเอ่อพระสารีบุตรแล้วก็พระโมคคัลลานะนะครับ
ค่ะ อืม